สวัสดีค่ะพบกับพวกเราครอบครัว
ผักบุ้งแฟมิลี่
วันนี้เราจะมาทำ
สลัดโล
ถูกต้องค่ะวันนี้ผักบุ้งพูดถูกนะสลัดโรลมีอะไรบ้างแนะนำ
ที่ห่อสลัดนะคะเขาเรียกว่าแผ่น
เขาเรียกอะไร แผ่นแป้ง
ผักมะเขือเทศแครอทกุ้งปูอัดไข่
ไข่ต้มไปดูขั้นตอนการทำเลยอันนี้เราแผ่นแป้งใส่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วเราก็เอาผักใส่อันนี้แม่มือใหม่นะ
บุ้งก็มือใหม่
อย่างนี้ อย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอาแครอทใส่ นี่ได้แล้วหนึ่งอัน อ่ะเรานี่วางแล้วให้ผักบุ้งเป็นคนเรียงอ้าว
อันนี้คือของผักบุ้งนะคะที่ทำให้เหมือนแซนด์วิชเลย
ไม่จะจิ้มนะ กัดเข้าไปแล้วมีปูอัดแบบฟินมาก
กินแล้วนะ
ชีสยืดเนี่ย
ชิ้นยืดเลย
ชวนมากินผักนะเรามีวัน cheat day แล้วเราก็ต้องมีวันกินผัก day vegetable day ใช่ไหมหนึ่งวันทุกคนสามารถไปทำตามด้วยที่บ้านง่ายๆเนาะไม่ยากเลยกินผักเนาะมีวิตามินร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะทุกคนเหมือนผักบุ้งเห็นไหม เอ๊ะทำสลัดทำไมเป็นชีสยืด